สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีงานครับ ทำโคกหนองนานะครับ อยู่ที่ ชุมชนบ้านหนองเสม็ดหมู่สามนี่แหละครับ ก็ วันนี้ครับมีเรื่องราวของช้างป่านะครับ ผมจะเล่าเรื่องราว ที่พ่อใหญ่เจ้าเบอร์สิบเอ็ดครับ มา รับเจ้าสีดอฉีก ไปหากินอยู่แถวเขตคลองโป่งครับ ก็หายไปด้วยกันหนึ่งคืนครับ คืนต่อมาครับ เจ้าเบอร์สิบเอ็ดกลับมาครับ กลับมามากิน อยู่แถวแถวกระท่อมผมนี่แหละครับ แต่ไม่ได้เข้าไปในกระท่อมนะครับ ก็กินอยู่แถวแถวนั้น ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยผลักดันนะครับ ต่อมาครับคืนต่อมา ก็ เข้ามากระท่อมผมเลยครับ หมาเห่าครับ หมาที่กระท่อมผมเห่าทำให้ผมรู้สึกตัวว่า เจ้า เบอร์สิบเอ็ดครับ มาผมก็เลยลุกขึ้นมา แต่ไม่ได้ผลักดันนะครับ โทรเรียกเจ้าหน้าที่มาผลักดันต่อไปครับ เสร็จแล้วผมก็มาทำงานนี่แหละครับ ก็มี เจ้าสีดอฉีกครับ กลับมาครับ กลับมาที่ชุมชนบ้านโคกเพชร มาแถวแถว ที่ทำเลบ้านโคกเพชรนะครับ มาหากินในหมู่บ้านเลยครับ ช่วงกลางคืนไม่มีคนผลักดันไม่มีคนไล่นะครับ เขาก็เลย กินจนอิ่มจนสว่างครับ เจ้าหน้าที่โทรแจ้งผมว่า มี ช้างเจ้าสีดอฉี่ครับ ออกมาหากินอยู่แถวแถวที่ทำเลชุมชนบ้านโคกเพชรนะครับ ผมก็เลยออกไปติดตามดูครับ ก็พ่อใหญ่เจ้าสีดอฉี่ครับ มีอาการที่แข็งแรงอ้วนนะครับ อ้วนขึ้น เยอะเลยครับ ก็ได้มุ่งหน้าหากิน กลับ มาทางชุมชนบ้านหนองเสม็ดเหมือนเดิมครับ ผมก็คิดว่า เจ้าสีดอฉี่ครับน่าจะ กลับมาหากินในถิ่นเดิม น่าจะเข้า มาที่ป่าอ้อยผมอีกครั้งนะครับ ก็รอติดตามชมครับว่าพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉี่จะเดินทางกลับมา น่าจะ ถ้าเขาตั้งใจจะกลับมาน่าจะวันหนึ่งก็จะถึงครับ เมื่อเช้าผม ขับรถไปตามดูเขาระยะทางก็ประมาณ ห้ากิโลครับ ที่เขาห่างจากกระท่อมของผมไป ก็ไปเจอกับเขาพอดีครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปดู วิถีชุมชนคนหลังเขาครับผลักดันช้างป่า แต่ตอนนี้จะไม่ผลักดันแล้วนะครับ จะไปติดตามถ่ายช้างป่า ติดตามติดชีวิตของเจ้าหน้าที่ครับ ที่ผลักดันช้างให้กับชุมชนตำบลลำนางรองของเราให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้ชมนะครับ ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ สำหรับผมแล้วไม่มีหน้าที่ที่จะไปผลักดันช้างนะครับผมก็ ไม่ผลักดันดีกว่าครับ ใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมผมเลือกผลักดันแล้วนะครับก็จะติดตามถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้เห็นกันต่อเนื่องเพราะผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับ หลายคนหลายท่านเข้าใจผิดว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ผลักดันช้างไม่ยอมไล่ช้างนะครับ เลี้ยงช้าง ก็เลยตัดปัญหาครับผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับผมเป็นชาวบ้านธรรมดา แล้วก็จะถ่าย ช้างในชุมชนของเราส่งข่าวเตือนภัยให้พี่น้องในตำบลลำนางรองของเราต่อไปครับไปดูคลิปที่ผมผลักดัน พ่อใหญ่เจ้าเบอร์สิบเอ็ดครับออกจากกระท่อมผมแล้วก็ไปตามดู พ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกด้วยครับไปชมกันครับ เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับ เสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับที่อยู่กระท่อมของผม เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ เสียงเจ้าหน้าที่จุด ไล่ช้างนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ นะครับเสียงเจ้าหน้าที่ไล่นะครับ เนี่ยครับ คงได้แต่นั่งดูเลยครับ นี่ครับ สงสารเจ้าหน้าที่นะครับ มีไม่กี่คนเองครับ ถ้าไม่มีคนดันช้างให้ ไล่ลำบากเลยครับ การผลักดันช้างก็ต้องมี คนบล็อกสองข้างแล้วก็มีคนดันนะครับ ช้างก็ถึงจะเดินหนีออกจากเราไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีคนดันช่วยแล้วเพราะผม เหนื่อยแล้วครับ หยุดพักก่อนครับ เสียงจุดไล่กันใหญ่เลยนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนู่นครับ ไม่มีงานหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่จุดไฟครับ ก็ขยับไปหน่อยหนึ่งนะครับ หากินเพลินเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ว่าเป็นพ่อใหญ่ใจตัวไหนนะครับ นี่ครับ ดูแล้วไม่มีงานะครับ ช้างตัวไหนนะ ตกมันด้วยครับ มีงาข้างขวา พี่แหลมครับ พี่แหลมครับ
สอง
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ไอ้ตรงไอ้ถึงป่ายางไอ้ผู้ใหญ่ชายเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับเห็นผมเห็นช้างยังครับ
มองเห็นอยู่เห็นสายไฟอยู่ถูกต้องไหม
ครับใช่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ไหม
มันได้อะไรไปน่ะ
ใช่ครูบุญไหม
เบอร์สิบเอ็ดครับ
ฮะ
เบอร์สิบเอ็ด
คืองาสั่นแท้ งาสั่นงาหน่อยนิดเดียว โอ้เร็วขนาดวะ ตกมันด้วยเด้ ตกมันด้วยนะ โอ้เร็วขนาดเลยด้วย
โอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ด ไม่ใช่คุณวุ้นแล้ว เมื่อคืนนี้ผมวิ่งหนีผมทิ้งแล้ว
อืม
สามโมงตะเลิด
ทันไหมเนาะเจ้าหน้าที่
สิบเอ็ด
ทันนี่ซุ่มอยู่นั่น
เออทุ่มทุ่ม
ไปแล้วขึ้นแล้ว เบอร์สิบเอ็ดนะครับ โอ้ คนกระทัน ไปนู่นแท้แหละลุงผัวตัวยาวแท้แหละลุง ผัวตัวยาวแท้แหละ ไปเกือบถึงผมได้เมื่อกี้นี่ ไปถึงเตาถ่านนั่นหมาเห่าก่อนกลับคืน
ทางมาเลยเด่น
เออ เห็นรอยตามทางมาเลยเนี่ย เร็วขนาดเลย
อืม ถอยวับวับเลย เมื่อวานวิ่งเลย
วิ่งปันไอ้นั่นเลยแล้ว แหมห่างก็ทำดีเว้ยอันนี้
อืม เดินฉากคนไหนเมื่อกี้นี่ เดินฉากคนนั้นเมื่อกี้นี่
เออ
ฉากค้างเลยแล้ว
เนี่ยห่าง ยกแบบนี้มาตรฐาน
กำลังเลาะหาทางขึ้นนะครับพี่ฉีก ขึ้นร่องไหนได้พี่ฉีก คือมีแต่ร่องชันๆแท้ ขึ้นไม่ได้เลยตรงนั้นน่ะ ขึ้นได้ไหม โอ้ได้ครับได้ ข้ามไปฝั่งป่าเตลังแล้วนะครับ ข้ามคูไปแล้วครับผม ไปทางนู้นพี่เชกไปทางนู้น ทางขวามือนะครับ อับเดินไปเลย ไปเลยครับไปเลย พี่ฉีกนะครับ
ไปทางติดคูกันสั่งเด้อพี่ชีเลย
ฉีกนะครับ
สงสัยจะไม่มีอะไรกินหรือมั้งเนาะแถวนู้นเนาะ
โอ้ยเข้าในบ้านเลยกินในบ้านทั้งคืนเมื่อคืนนี่
เนี่ย
ตีสอง
กินบ้านใคร
กินไอ้บ้านที่ไอ้บ้านไอ้ลูกสาวผู้ใหญ่พงอะไร
อ๋อ
มันติดบ้านเลยเนี่ย
อืม
แล้วไอ้มันไม่แจ้งใครเนาะไม่บอกใครเนาะ
ครับ
ก็ปล่อยอยู่ทั้งคืนนั่นแหละ
เออนั่นแหละเขากินเบิ่งเนาะลุง
เออเออ จะได้ มันถึงอารมณ์ดีไง
เออ
นั่นแหละนั่นแหละลงไปคลองนั่นแหละ มันแหลมถึงหน้าแล้วมันแหลมก็
ตามดูครับพี่เจ้าสีดอฉีครับ นี่ครับไปแล้วครับ
ขาชี้ฟ้าเลยวะ
ฮะ
ขาชี้ฟ้าเลย
เป็นไรอ่ะ
ดินมันพังแล้วมันหงายตีนกานอนอย่างนี้เลย
เออ
ทำบาปงออู้
ไปแล้วบ่นะ
ครับ
สารเกาะแล้ว
โอ้โหโถได้ผีเลย
โอ้ที่ที่ได้ยินเสียงพามเลยนะ
ครับ
ไม่ได้แกล้งหรอกเด้อเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเดินไปตกเองหรอก
พ่อใหญ่ครับ รีบไปไหนเนาะ รีบไปไหนเนาะ
ไปทางนี้เดี๋ยวก็ตรงไปหากระทิงที่นู่น
เอาอะไรโปะตัวเต็มเลยครับ นู่นแกว่งหางใส่ด้วย
นี่เนี่ยข้ามตรงนี้ก็ได้นี่นะทิง
เดี๋ยวตามไปดูครับ โอ้ตีลังกาลองนี่ได้ป่ะ โอ้ย เขาลงที่ชันเกินครับตาไม่ดี ตกลงหลุมชันเลยครับ
ว่าจะขึ้นไม่ได้ขาชี้ฟ้าเลย
เฮ้ ตาบ่ดีได้ดีสิบ่เห็นเนาะ
ครับเดินมานั่นแหละมันเหยียบผิด
เฮ้ อย่าพิษนี่ครับเดินมาไหลตรงนี้ครับ ตกลงไปหงายท้องเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับเขาไปไม่เร็วหรอกครับ นู่นครับหยุดแล้วครับ นู่นเห็นแต่หลังครับ นู่นไปแล้วครับ ตามไปดูว่าเขาจะมุ่งหน้าไปที่ทางไหนนะครับ จะได้เตือนชุมชนชาวบ้านให้ระวังทันครับ เกือบไม่ทันนะครับเมื่อกี้เกือบไม่ทันเลยครับ ไม่มองเลยนะครับ สงสัยจะเคืองผมเรียกไม่มองเลยครับ ตรงไหนเนาะ นู่นไปไกลแล้วครับ เดี๋ยวผมตามไปดูครับ เขามุ่งหน้าไปทางหน่วยเขากระป๊อตนะครับ ไปหยุดอยู่ตรงไหนเนาะ มองไม่ทันครับ กิน ที่บ้านเขาทั้งคืนเลยนะครับ จนสว่างเลยครับ มาคนเดียวไม่ตามดีกว่านะครับปล่อยเขาไป เขาข้ามเขตภูกันช้างไปแล้วครับ เป็นป่าหลังที่ทำเลชุมชนบ้านโคกเพชรนะครับตรงนี้ แถวนี้จะเป็นพื้นที่กว้างอยู่ครับแต่ว่า จะไม่มี อะไรกินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นที่ของ เขตอนุรักษ์นะครับแถวนี้ วันนี้ครับผมมา ส่งเจ้าผู้ใหญ่สีดอฉีกครับเข้ามาใน เส้นถนนเส้นเข้าไปในป่าละเริงร้อยรูนะครับ เส้นนี้ครับผมเข้ามาพี่น้อง เอฟ ซี ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดูร่องรอยช้างครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ ช้างเพิ่งคลอดครับ นี่ครับคืบเดียวครับ นี่ครับแล้วก็มีรอยใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ คืบกว่า ตัวนี้เป็นช้างฝูงครับ ช้างฝูงแน่นอนนะครับ ช้างฝูงอยู่บริเวณนี้นะครับ คงอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเขาก็คงจะไปหากินเขตพื้นที่บ้านหนองเสม็ดนะครับเพราะว่าเขาเคยไปของเขาทุกปีครับ ตอนนี้ผมว่าเขาอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกอีกครั้งครับ ว่าเขาเข้าป่าจุดนั้นครับ มีคนมาเลี้ยงวัวแล้วก็ มีคนมาเกี่ยวหญ้านะครับ หาของป่านะครับ ตรงนั้นคือจุดหอไฟครับ หอดูไฟที่ผมเคยขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นเข้าร้อยรูนะครับ เส้นนี้ครับ น่าจะเป็นตอตะเคียนทองครับ ใหญ่มากครับ อยู่ที่เจ็ดแปดคนโอบนะครับ เจ้าสีดอฉีกครับ มุ่งหน้ามาทางนี้แหละครับ พอดีผมมาเจอ รากไม้แปลกนะครับ ก็เลยมาเก็บภาพ เก็บคลิปให้พี่น้องได้ดูด้วยกันครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวไปสังเกตการณ์ครับ ผมว่าเขาไม่ห่างจากน้ำแน่นอนนะครับ มีชาวบ้านครับมา เกี่ยวหญ้าแล้วก็เลี้ยงวัวแถวนี้ครับ ผมกลัวช้างจะมุ่งหน้ามาที่ทางนี้โดยเขาไม่รู้ตัวครับ ก็เลยวิ่ง ขับรถมาดูสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เห็นก็จะกลับครับ เขาคงจะพักผ่อนนะครับสำหรับพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีก สำหรับวันนี้คลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมด้วยดีมาโดยตลอดครับ วันนี้ผมมีงานครับ เป็นงานขุดสระทำโคกหนองนานะครับ จะขุดฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ด้านหลังแมคโครด้วยครับ ตรงนู้นครับ ลักษณะเดียวกันก็จะมีงานทำอีกอยู่ประมาณ สองสามวันนะครับ แต่ก็ จะติดตามนะครับ สถานการณ์ช้างป่าเจ้าสีดอฉีก ถ้าเขาออกมานะผมก็จะ ไปติดตามทำคลิปติดตาม ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้ข่าวนะครับ ตามติดชีวิตเจ้าสีดอฉีกไปเลยครับ ถ้าเขาเป็นช้างในถิ่นนี้เลยก็ คงจะดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะเห็นเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็ขออภัยพี่น้องอีกครั้งครับ ที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ผมต้องทำงานนี่แหละครับ งานก็เยอะนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านเลยครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างสมมุ่งมา่ปรารถนานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนหลังเขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ